เรามาทำความรู้จักกับไพ่ The Death กันค่ะ ไพ่ The Death นะคะ คือไพ่แห่งความตาย ของตาย หรือจุดจบนะคะ ความหมายโดยทั่วๆไปของไพ่ The Death คือ เป็นเรื่องของตอนนี้ต้องมีความอดทนต่อความจริงที่เหลืออดนะคะ การใช้ชีวิตใหม่ที่ถูกปรับเปลี่ยนแล้ว ชีวิตใหม่ที่ดีกว่า การที่ต้องทำให้พ้นวิกฤต จุดจบของชีวิต ช่วงนี้เป็นช่วงที่มีต้องมีความอดทน การต่อสู้ดิ้นรน ช่วงนี้เสียชื่อเสียง จากการล้มละลาย ความสิ้นหวัง และอ่านได้ถึงความเป็นอมตะด้วย สำหรับไพ่ The Death นะคะ เป็นไพ่ความรู้สึกนะคะ ทุกสรรพสิ่งมีขีดเส้นตาย มีระยะเวลาที่จำกัด มักเปรียบเหมือนเหรียญสองด้าน เกิดได้ก็ตายได้ ในโอกาสมีวิกฤต ในวิกฤตก็มักจะมีโอกาสนะคะ เรามาดู The Death นะคะ กับเรื่องของการงาน เราจะอ่าน The Death กันในเรื่องของเป็นช่วงที่ยุ่งยากนะคะ ต้องใช้ความสามารถทำให้พ้นวิกฤต ช่วงนี้เป็นช่วงที่ตึงเครียด ของเนื้องานหรือเพื่อนร่วมเพื่อนร่วมงานที่สร้างความลำบากใจ สร้างปัญหาให้นะคะ แต่ถ้ามีไพ่ประกอบดี ทับหรือลิงก์นะคะ ก็หมายถึงว่างานที่ทำอยู่นี้ทำได้ยาว หรือเป็นงานที่ทำได้อมตะและยาวนาน ไพ่ The Death กับเรื่องของการเงินนะคะ ถ้าขึ้นคำถามเกี่ยวกับเรื่องการเงิน ไพ่ใบนี้จะอ่านถึงการสูญเสียเงิน โดยไม่คาดคิดมาก่อน หรือเรียกว่าอุบัติเหตุทางการเงิน เป็นเรื่องของการเสียเครดิต เสียชื่อเสียงเกี่ยวกับเรื่องเงินนะคะ ไพ่ The Death อ่านกันในเรื่องความรักนะคะ ถ้าไพ่ The Death ขึ้นนะคะ ขึ้นในตำแหน่งทิศใจหรือทิศตะวันตกนะคะ ตามชาร์ตของไพ่ยิปซีเยอรมัน ไพ่ประกอบไม่ดี อ่านได้ว่าตายไปจากใจแล้ว หรือจบกันเลยนะคะ จบกันไปเลยไม่มีการกลับมาอีกนะคะ หรือถ้าขึ้นทางทิศใจทางทิศตะวันตก ตามชาร์ตยิปซีเยอรมัน แต่ว่าไพ่ประกอบดีนะคะ ในตำแหน่งเดียวกัน มีไพ่ประกอบดีหมายถึงความรักที่มีให้ต่อกันนั้น จะเป็นรักที่นิรันดร์แล้วค่ะ จะตายจากกันไปข้างหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ เรามาดูนะคะ The Death กับสุขภาพ ถ้าถามถึงเรื่องสุขภาพได้ไพ่ใบนี้นะคะ เป็นช่วงที่ยากลำบากที่จะพ้นไปได้นะคะ ความที่ต้องใช้ความอดทนมากๆ ต้องต่อสู้ด้านจิตใจกับโรคภัยไข้เจ็บนะคะ โดยนิสัยของไพ่ The Death นะคะ เป็น นิสัยจะก้าวร้าวนะคะ เป็นเรื่องของความสิ้นสุด เป็นความอมตะ The Death เนี่ยจะมี ไทม์ไลน์นะคะ ก็คือจะมีกำหนดสิ้นสุดนะคะ หรือ deadline นะคะ เอ่อ เป็นไพ่ความรู้สึกลึกๆ อะไรอะไรที่มีขีดเส้นตาย มีระยะเวลาจำกัด มักเปรียบเหมือนเหรียญสองด้านนะคะ เกิดได้ก็ตายได้ ในโอกาสมีวิกฤต แล้วก็ในวิกฤตก็มักจะมีโอกาสเสมอนะคะ ค่ะ ก็ฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เราจะได้มีกำลังใจทำเรื่องไพ่ยิปซีในเรื่องต่อๆไปนะคะ แล้วก็ในไพ่ต่อๆไปด้วยนะคะ โปรดติดตามไพ่ใบต่อไปกับยิปซีเยอรมันค่ะ